โอ้โหคู่นี้ครับดูเทียบสัดส่วนครับ สิบแสนนี่ได้เปรียบส่วนสูงครับสิบเซนติเมตร
นักมวยต่างชาติแต่ว่าต่างชาตินี้เขาก็มีหมัดมาเสริมเลยครับแน่นอนครับเดนิเอล ตอเรสนี่เป็นมวยกำปั้นดินระเบิดครับ
โอ้โหดูจากการกัดโอ้โหเห็นแล้วครับนั่นครับ แหม ทักทายด้วยหมัดซ้ายก่อนเลยครับตอเรส
ต้องระวังให้ดีครับสิบแสนครับกาดอย่าหล่นครับ
โอ้แกเดินเกรงหมัดเข้าหาครับ อ่า สิบแสนต้องอาศัยช่วงยาวๆครับ
แต่ตบผู้ขวาแล้ววนออกไปครับสิบแสนโอ้โหวางแข้งซ้าย ถีบยันครับแม่บินหลาเลยครับ
สวยครับลูกนี้ครับแหม
มีศอกมาครับสิบแสน สู้กันในรูปแบบ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ แตกลับนับน็อกครับจับตาดูดีๆ
ตอเรสแกเดินน่ากลัวครับ แม่แกเก่งกำปั้นกะแบบ โป้งเดียวอยู่อะครับ
แหมรูปร่างดีซะด้วยครับ ทางด้านของเดนิเอล ตอเรสครับได้สวนหนาเลยครับแต่ว่าสิบแสนนี่ได้ลอย
แม่และเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาครับแม่สิบแสนแกออกซ้ายครับ
โอ้โห
อ้าว
น้ำกระเจี๊ยบราดบนหัวเลยครับสีแดงเลยครับ
โอ้โห แม่ยังผ่านไปแค่นาทีเศษๆเองนะครับ โอ้ได้เลือดแล้วครับนักสู้ชาวโคลอมเบียครับ
แต่ว่ายังสบายๆครับ คุณหมอบอกไปต่อได้ครับแสดงว่าจุดยังไม่อันตราย
ก็บริเวณกลางหน้าผากครับ อาวุธแกยาวจริงๆครับสิบแสนครับได้เปรียบครับ
ตอเรสต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างแล้วแหละครับต้องเดินลุยเลยครับไม่อย่างนั้นที่เสียเปรียบครับอยู่วงนอกเจอทั้งหมัดเจอทั้งแข้ง
และที่สำคัญคือมีเลือดเนี่ยครับ โอ้ยโดนเหมือนกันครับสิบแสนครับโดนหมัดขวาตอเรสเข้าไป
ต้องกอดไว้ก่อนเลยครับสิบแสน แต่ตอนนี้ต้องทิ้งบอมอย่างเดียวเลยครับเดนิเอล ตอเรส
โอ้ดูสายตาแกจ้องครับ
ดึงจังหวะเตะสวยจะกวาดยังไม่ล้มครับ ตอนนี้สิบแสนนี่น่าจะเลือกออกอาวุธเลยแหละครับสบายๆครับ
แม่ขนาดโอ้ยมีดักศอกอีกแล้วครับสิบแสน
โอ้โหศอกบลูทูธ
โอ้แกง
ไกลเหลือเกิน
แกง้างมาจากอเมริกาใต้นะครับเดนิเอล ตอเรส
โอ้หน้าตานี่ก็เปลอะไปด้วยเลือดเหมือนกันนะครับสิบแสน เลือดของเดนิเอล ตอเรสก็กระเด็นมาครับโอ้โหเตะขวาสูงอ่าระวังครับอย่าถอยเยอะครับ
หมัดแลกกับแข้งครับ โอ้แต่มันยังวืดวาดอยู่ครับหมัดของตอเรสครับ
เริ่มจะมีสวนแล้วครับสิบแสนครับ โอ้โหศอกไม่โดนครับตัวหมุนเลยครับตอเรส แต่มีเท่าไหร่นี่ใส่หมดเลยนะครับ อย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าสิบแสนครับเตรียมง้างซ้ายรอไว้เลยครับ แข้งซ้ายถีบขวายันไว้ก่อน
แม่จังหวะถีบนี่ก็ทำได้ดีครับสิบแสนครับ ดักสกัดจังหวะของตอเรสได้ดีครับ โอ้
แหมทีมงานครับบอก let's go let's go ครับ
เดิน
ต้องบอกให้เดินลุยเลยแหละครับ
อ่า เข้าวงในก็เสียเปรียบครับสิบแสนแกก็ล็อกเอาไว้ครับ
ต่อยขู่เลยครับต่อยขู่ต่อยปรามเลยครับอย่าให้เข้ามา
โอ้ย
ต้องทำตัวเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดนะครับโอ้โห
เอาโดนครับตอเรสอุ้ย ย่อเลยครับ
แม่ย่อแบบนี้ไม่มีขยายครับ
โอ้สายของสิบแสนครับอ่าสายหน้าทำงานได้ดีครับอ่ะโดนอีกแล้วครับ
แม่เหมือนจะมีอาการครับเจอหมัดของสิบแสนเข้าไปครับขาเริ่มปัดโอ้โหหนึ่งสองสามที่ต่อยเป็นมวยสากลเลยครับสิบแสน
แม่
อ่าฉายแวววิบวับวิบวับเลยครับ
กลายเป็นสิบแสนครับทำได้ดีกว่าครับชัดเจนครับ
แม่กัดฟันกอดๆเลยครับตอนนี้เดนิเอล ตอเรสครับ ขวาไม่โดน โอ้โหกลับกลายจะเป็นยิ่งเดินยิ่งโดนหรือเปล่า
เนี่ยครับแกจ้องจะต่อยหมัดมากเกินไปครับตอเรสครับ แล้วก็จ้องแต่จะต่อยแต่บริเวณปลายคางครับกะเก็บงานครับอ่า ไม่ง่ายครับสิบแสนก็ก็โอ้ย
โอ้โห คนละหมัดครับ แม่โดนไปหน้าหงายทั้งคู่ โอ้ตอนนี้เดินลุกไล่น่ากลัวครับแดเนียล ตอเรส
โอ้โห อ่า โรมรันพันตูกันอยู่ครับ โอ้ซัดกันแหลงจริงครับคู่นี้
ชกกันแบบแม่เหมือนจะไม่มียกหน้าเลยครับ กำหนดสามยกนะครับแต่ว่ายกนี้เป็นยกที่สองครับจะครบยกหรือเปล่าไม่รู้
จังหวะเดินกันน่ากลัวครับตอเรสครับไม่แต่มันยังไม่แม่นนะครับอาวุธแก โฉงชางไปหน่อยครับ
โอ้กาทิ้งขวาหมัดเดียวเลยครับพอเข้าใกล้นี่สิบแสนก็กอดรัดไว้ก่อนครับ safety first ครับ อาจจะต้องหาลูกอื่นบ้างแล้วครับตอเรสครับ
เดินทื่อไปหน่อยครับเนี่ยครับสิบแสนก็ต้อนรับด้วยแข้งนะครับ โอ
โอ้โห
้ ย
เจออีกแล้วครับหมัดขวา
แม่ งัดล้มไปครับ
โอ้แรงแกมีลุกไล่ตลอดครับสามนาทีครับนี่เหลืออีกประมาณยี่สิบห้าวินาทีนี้ยังไม่เห็นแกหยุดเดินเลยครับแดเนียล ตอเรส อ้าวมีศอกงัดครับ ดูเหมือนว่าจะเริ่มโรยๆไปนะครับสิบแสน ก็ยังว่าครับโอ้โหรับเละเลยครับแดเนียล ตอเรสนี่เดินเร็วเดินไวเหลือเกิน เอาหมัดขวาครับคนละหมัด โอ้ย
โอ้โห
ดูดีๆครับคู่นี้น็อกไม่น็อกครับ แตกนี่มีไปเรียบร้อยแล้ว โอ้เหวี่ยงล้มลงไปครับ
โอ้แสดงว่าเรี่ยวแรงอย่างดีอยู่ครับตอเรสครับแต่โดนหมัดของสิบแสนหน้าหงายครับ
เรี่ยวแรงยังมีเหลือเฟือเลยครับดานิเอล ตอเรสนักมวยจากโคลอมเบียครับ
แต่สิบแสนนี่น่าสนใจครับแกออกได้ทั้งกาดซ้ายกาดขวาครับเป็นนักมวยที่ ทำให้คู่ต่อสู้นี่ ต่อยด้วยยากครับดูครับ
อ้าวเกี่ยวไว้ครับอ่าล้มลงไปไม่เป็นไรครับ เล็กๆน้อยๆของมันโดนกันได้ครับ
ดูสิบแสนครับสลับการ์ดอีกแล้วครับ
อ้าวเจอซ้ายเลยครับตอเลส โอ้โหเจอขวา
โอ้ถ้ามีรางวัลความพยายามนี่ทอเรสนี่แกพยายามเป็นเลิศจริงๆครับ
แหมล้านเต็มร้อยเลยครับแบบนี้ครับ เดินหน้าเข้าใส่อย่างเดียว หมัดขวาเข้าไม่โดนครับตอนนี้เป็นนกรู้แล้วครับสิบแสนครับเห็นหมดเลยครับ ปิดคลึงไปคลึงมาก็ไม่มีอะไร
จังหวะแกโยกนิดเดียวเองครับสิบแสนครับ ตอเรสนี่จั่วลมไปหลายกำปั้นแล้วครับเปลืองแรงครับ จับตีได้ไหมครับ ตีได้ไหมสิบแสนขยม แหมตีไม่ได้ครับ
ไม่แน่ใจว่าที่แรงยังเหลือหรือเปล่านะครับสิบแสนครับ
โอ้
โดนนี่เลยครับโดนสองโอ้ย
ย เอาเอา ปากแตกหรือเปล่าครับสิบแสนครับมีเลือดครับ
โอ้เลือดกำเดาทะลักเลยครับสิบแสนครับอีกหนึ่งนาทีเศษๆถ้าจะทำอะไรนี่ตอเรสยังมีเวลาเหลือเฟือครับ
เอา
เอาโดนศอกครับแม่มีมึนมีเซ
เอา เอา เกมพลิกหรือเปล่าครับ
โอ้โหตอนนี้ต้องรักฉันนานๆแล้วเลยครับสิบแสนครับ
โอ้แต่ตอเรสแกไม่สนแล้วครับ เดินหน้าขยี้น้องแล้วครับตอเรสจากโคลัมเบียครับ
กอดไว้ก่อนครับกอดไว้ก่อนรักพี่นะ
โอ้ หายใจยาวแล้วครับสิบแสนครับ
โอ้ยโดนเลยนะครับปัดขวา
เอาเอา
แหม่มึนไปมึนมาครับอยู่ข้างเชือก
เอา ชักยังไงครับอุ้ยตอเรสมีข่าวมาครับ
โอ้ทีมงานของละไมนี่ก็โบกให้เดินเลยนะครับไม่มีอะไรจะเสียเลยครับดานิเอลตอเรส
ขอจังๆสักทีครับตอเรสครับ
แหมยังมีดื้อมีเถียงครับสิบแสน หมัดขวาไปอีกโอ้ยศอกขวา
อุ้ยสอง
เต็มเต็มขมับครับต้องตีกันเชียงหนี หมุนมา
โอ้แกวนไปรอบเวทีสองสามรอบแล้วครับยกนี้ครับสิบแสน
แหม่น็อกรอบแล้วครับตอนนี้ เตะขวาเข้าลำตัวโอ้ยต้องกอดครับ
โอ้อ้าวอ้าว ทีมงานก็บอก let's go let's go อีกนิดเดียวครับสิบแสนครับ
Red corner.
แล้วก็เป็นมุมแดงครับสิบแสนครับนพเดชยิมครับขวาชัยไปได้ครับโอ้โหเล่นเอาน้ำลายเหนียวคอเลยครับ